หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ถ้าใครคิดว่าแพงก็ ผ่านไปได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นรถคันโปรดของผมนะ ที่ทำมาตั้งแต่ ทำช่องใหม่ๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ภาษีเต็มนะครับ ของแต่งก็พอมีครับ ของแต่งพอมีนะครับ พอมีของนะครับ ดำมหาการ ผมเรียกเจ้าคันนี้ว่าเพลิงนินนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ รถสภาพก็พอได้ครับ ของแต่งก็พอมีฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ เอ็น เอส อาร์ Pro Arm แท้ๆเลย ของแท้แน่นอนครับ คันนี้ ท้ายสวยๆนะครับ นี่ ความสวยก็แล้วแต่คนชอบครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความชอบส่วนตัวของผมนะ ก็ต้องบอกว่าปล่อยของรักนะครับ สนใจทักมาได้ วัยรุ่น เก้าสิบ ฮะ หนึ่งแสน ห้าหมื่น บาทนะครับ ภาษีเต็มนะครับ ภาษี หกเก้า เลยนะครับ คันนี้ ประมาณนี้นะฮะ สนใจก็ทักมาได้ ของแต่งก็พอมีนะครับ ประมาณนี้เลย นี่นะฮะ รถวิ่งไป สามพันหกร้อย โลนะ สามพันหกร้อยหกสิบแปด กิโล ใครอยากได้ ใครอยากเก็บสะสม หรือว่าใครอยากจะเอาไปจอดหล่อๆก็ ทักมาได้เลยนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์ครับ